เป็นจังไดล่ะหน้าเรื่องเลขพญานาคนะทาง FC ถามมาแต่ดิ
หือ
ทาง FC ถามมาครับว่าไก่ได้ไปว่าซั่นเลขพญานาค
โอ๊ยถามก็สิเฮ็ดจั่งใดแต่ผู้เฝ้าอยู่นี่ก็ยังบ่บ่ทันได้อยู่เนาะจักสิว่าจั่งใดเขาเจ้าโทรถามเลขซั้นบ่
โทษโทษอยู่โทษหลายท่านอยู่
เอ้า มื้อนี้ก็บอกไปตามอยู่เดะล่ะ ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดได้เลขเป็นตาได้เอามาเสี่ยงไปนะ
บอกไว้ไปตาม
บอกเมียนั่นแหล้ว มันมาแล้วบ่มันมาแล้วบ่มันมาแล้วบ่ไปแต่โดนแล้วดิ
โอ๊ต โอ้ ไปจะโดนแล้ว
มันมานั่นมาพอดี นั่นมาพอดี
เอา โอ้ เอา
อ่ามามามานั่งนี่ซั่นน่ะเออเอามานั่ง
สดสดร้อนร้อนๆเลยตัวสัตว์นะ
ห่วย
โอ๊ยเมื่อย
พอดีย่างมาพอดียังว่าบอกไปตามอยู่เทิงโทรเทิงไปตามนี่เด่น
หมอ
อืม อืม
เทิงบอก
เพิ่นอยู่เฮียน
อยู่อยู่จ้าไปมาบางหนึงหันไปถามว่าอ้ายฝันไปฝันอยู่ฝันได้ควายแต่ว่ายังบ่ได้เลขว่าซั่นฝันได้ควายมาขังไว้ว่าซั่น
อืม เอา
โอ้ฝันมา
คือบอกคือปากคอใหญ่แต่
บ่เอ้าบ่ฝังใส่คอกันล่ะ
เอามาขังไว้เพิ่นว่าคือจังคือจังเลขมันสิเข้าแล้วล่ะงวดนี้ว่าซั่น
อืม
เออฝันฝันได้ควาย
แม่นฝันได้ควายมามาขังไว้แต่ว่ายังบ่ได้เลขจังซี้แหมเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
คัน บอกเพิ่นน่ะฝันได้ควายก็เห็นแต่สี่ซั้นแหล้วควายเห็นเป็นเลขสี่แต่เก่าคันฝันได้ควายแต่แต่ว่าก็ลางคนก็บ่บ่ตีเป็นเลขก็ก็ตีเป็นอันนั้นดีหั้นล่ะไป ตีตีเป็นได้แนวดีๆจั่งซี้มันก็สิเลขสิถูกจั่งซี้ล่ะติ
อืม
ฝันเป็นแต่เลขเขาบ่
งวดงวดก่อนเพิ่นฝันได้ซั้น
เมื่อก่อนมันก็ฝันว่าเอาควายมาขังไว้คือกัน แม่เพิ่นก็ได้สร้าง
โอ
ทั้งสร้างทั้ง้ควายมามาขังไว้
งวดงวดก่อนก็ฝันได้ควายคือกันงวดนี้ก็ฝันแล้วได้ควาย
แม่นเอามาขังไว้แม่นหลังหลังจากหลังจากที่เพิ่นได้เลขมาแล้วเด้เพิ่นฝัน
เออ โอ้ยนอนให้มันหลับโลดคันบ่หลับก็กินยานอนหลับโลดคันเป็น
อืม
อืม
จั่งซี้ถูกแล้วล่ะเลข
เออ
คิดว่าถูกแล้วล่ะเลขจั่งใด
ขั้นฝันดีปานนี้
แม่น
เออ
ติ
บ่เพิ่นเพิ่นเคยฝันได้ควายแล้วมันถูกเดะเลข
มันเข่าแม่นบ่
อืมเข้า
อืมมันเข้า
อืม
เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็สิคือกันนั่นล่ะคิดว่า
บ่แม่นเพิ่นอาจ
อืม
อืม
จะได้แล้วแต่ว่าเพิ่นต้องรอไปบวงสรวงก่อนจั่งซี้บ่
อืม แต่ว่านี่ล่ะมาฝันประกอบนี่ก็มาฝันประกอบนำ
แม่นหนูก็ฝันเดะ
ทั้งทั้งใจบุญน่ะ
แม่นจ้ะ
ฝันว่าจังไดล่ะ
คืนแรกฝันว่าได้ไปไหว้รอเก้าซุม YouTube เรานี่ล่ะว่าซั้น
เออ
ได้ไปไหว้รอเก้า
เคยฝันบ่เนี่ยแบบฝันเกี่ยวกับใบใบล้อเก่า
ฝันรอเก้าแม่น
เลขออกเลขออกหยังหั้น
ฝันว่า ห้าเก้าตอนนั้น
ที่เคยฝันน่ะบ่
แม่นค่ะ
อืม
ลุ้นเบิ่งเด้อถ้าลุ้นเบิ่งบัดเลขเพิ่นอ่าได้มานี่สิใกล้เคียงกับเราบ่มีเก้ามีมีห้ามีเก้าอิหยังซี้
อืม แม่น แม่น
โอ
บ่นะ
้
ก็ลุ้นเบิ่ง
บะบัดนี้เมื่อคืนมาเสี่ยงหาเก้าเลยว่าถ้าได้ถ้าเลขตัวนี้สิออกหรือว่าจั่งใดก็ให้ฝันเห็นนั่นเห็นนี่เด้อฝันเห็นยายเฒ่าเด้บัดนี้
เออ
ฝันเห็นยายเฒ่านอนตายอยู่ในกะโหลงซุมเราน่ะพากันไปยก
เออ
ยกเพิ่นขึ้นข้างเทิงเป็นคือหิ้งนี่แหมสิเอาเพิ่นขึ้น
เออ เออ
แต่ว่าตาเพิ่นผั้นบ่หลับเดะสองตาแต่เราโทโลอยู่ ในความจริงเพิ่นก็เพิ่นตายเพิ่นหลับตาเพิ่นบ่ได้หลับตาเดะตาเพิ่นโทโลอยู่คือเก่าอยู่แต่ที่จริงน่ะยายน่ะตายไปแล้ว
เออ อืม
อืม
แม่นเพิ่นให้เอาศูนย์มาใส่บ่ซั้นเดะหนูก็เลย
ศูนย์ก็059ซั้นแหล้ว
นั่นตั่ว
ห่วยคือสิออกกับตัวเก่าแท้
โอ้ยมันออกเด้
ลองเบิ่ง
มันก็ออกเด้เฮ็ดจั่งใด
แต่ว่าฝันเห็นนายหลวงยามใดนี่มักเป็นหาเก่าโลดเดะ
อืม
ได้ไปกราบเพิ่นว่าซั่นแล้วก็ได้วาดรูปเพิ่นว่าซั่น
อ่า แล้วเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ไอ้แซมน่ะผัวเพิ่นน่ะ
เออว่าเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดว่ามื้อใดสิสิไปกันแน่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปวันอาทิตย์นี่แต่เช้าเลยว่าซั่น
ไปแต่เช้าบ่แม่นว่าไปเสาร์ยามคืนบ่
แม่น บ่บ่ไปแต่เช้า ว
โอั
นอาทิตย์ตอ้นเช้า
อาอาทิตย์เช้า
แม่น
ไปหม้องนี่ล่ะไปบวงสรวงนี่เนาะ
แม่น
ไปบวงสรวงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สิกลับมาก็ค่อยสิมาฝันค่อยสิได้เลขเด้แม่นบ่
แม่นทุกเที่ยทุกทุกเที่ยเพิ่นไปไวนะไปบวงสรวงรอบนี้เพิ่นก็รอหลายอันหลายอย่างจั่งซี้แหม
อืม
อืม
จ้าก็เลยต้องไปช้าแหน่ปกติน่ะถ้าถ้าไปบวงสรวงนี่ได้มาแล้วป่านนี้หลังจากไปบวงสรวงปุ๊บเพิ่นก็สิมาฝันโลดจั่งซี้แหม
เอาลองเบิ่งคิดว่าสิถูกอยู่ดอก นอนอยู่เทิงรถตู้ก็ว่าถูกแล้วเลขว่าซั่นแต่ว่าจักเลขหยังดอกว่า
แม่น อืม
อืม
ก็ก็ก็มีโอกาสคิดคิดว่าสิเข้าอยู่
ถามว่าอ้ายอ้ายงวดนี้อ้ายอ้ายถูกระเบิดบ่ว่าซั่น
อืม
บ่แล้วฝันว่าได้ไป ไปได้ได้แต่ควายว่าซั่นเพิ่นว่ายังยังบ่ได้ระเบิด
ได้แต่ควายมาเข้าคอกไว้
ได้งัวได้ควาย
แม่น
เอาคือสิฝันแต่แนวเก่าแท้เที่ยก่อนก็เห็นเพิ่นว่าแม่เพิ่นฝันได้งัวได้ควาย
จั่งว่าก็เลย แม่นจ้ะ
เลขก็เข้า
ได้สร้างได้สร้างได้งัวได้ควายเป็น
ได้สร้างกับ
เออเลขก็เข้า
แล้วก็ แล้วก็ไอ้แซมน่ะฝันว่าได้แจกแจกเนื้อแจกหยังคนว่าซั่น
เออ
อืมหลังจากที่ได้เลขมาแล้วมามามาเสี่ยงเพิ่นก็เสี่ยงคือกันเด้เวลาปู่มาบอกน่ะ
อืม
จ้ะวันนี้ก็ต้องรอเบิ่งอีก
ครับ FC สิได้โชคได้ชัยนำก็ดีใจนำซั่นตั่วเฮ็ดจั่งใดคันเพิ่นบ่ให้ถูกนี่เว้าซื่อตั่วก็ดีใจนำ
อืม
FC นั่นล่ะให้เพิ่นได้พอได้ลืมตาอ้าปากได้ถึงบ่หลายก็เงิน2-300ก็ได้ค่าน้ำปูน้ำปลาหลายมื้ออยู่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อ
อืม
ฮ้วยสิบ่ได้เป็น 2-3เดือนอยู่บ่ค่าน้ำปูน้ำปลา
เออ เออ คนซื้อ
สิได้ซื้อของเข้าบ้านล่ะไป
ก็ว่าบางบางคนไทไทบ้านก็ฝันเกี่ยวกับเราแล้วว่าซั่นแม่นางโสกันว่านั่น
เออก็สิได้ซื้อของเข้าบ้านอยู่ โอ้มีผู้ฝันอยู่แม่นบ่
ฝันว่าอั่นคือจั่งไอ้แซมเนี่ยเอาของไปแจกคนจั่งซี้
อา
เอาคือจั่งข้าวคือจั่งหยังหยังนี่ไปแจกเขาเจ้าว่าซั่น้
โอ เข้ามันก็เข้าแล้วล่ะเลข แต่ว่าเลขยังบ่ทันได้มาเข้าแล้วมันหมายความว่าจั่งใด
แม่นข้าวสารข้าวหยังจั่งซี้นะเอาเอาไปย่างแจกว่าซั่นย่างแจกไทบ้านนั่นล่ะว่าซั่นก็เลยนั่งคิดอ้ายแม่นเลขเราสิเข้าบ่ย้านอีกอยู่งวดนี้ว่าซั่นมีแต่แนวมีแต่ผู้ฝันดีดีฝันเกี่ยวเลาบางคนก็ฝันว่าได้เอาเงินน่ะแห่ต้นเงินไปถวายเลาว่าซั่น
เออ
อืม
อ้าวแล้ว FC ได้โทรหาใจบุญบ่ซั้นน่ะ
โทรอยู่ค่ะ โทรดูขนาด <laughs> หนูก็เลยไปมื้อนี้โอ้เพิ่งมานี่ล่ะเนี่ย อยากได้เลขก็ไปให้
ใจเย็น
บ่บ่เทิงเทิงบ่อยากไปเขียวเพิ่นฝันนำเนาะ
FC เนาะ
ย้าน
เออ
มันมัน
มันบ่แม่น
บ่เกี่ยวขอดบ่อยากไปเกี่ยวขอดขนาดบ่อยากไปเกี่ยวขอดไปซุมื้อ
อืม
บ่เกี่ยวขอดขนาดบ่อยากไปเกี่ยวขอดเด้ครับ FC นี่ครับ ไปซุมื้อ
อืม
ไปซุมื้อ
แต่ว่าก็บ่ว่าดอกว่าไปก็จำเป็นตั่วเราก็อยากได้เนาะเราก็อยากได้ตัวเลขมาฝาก FC
อืม
FC ก็อยากรู้
อืม
เออเพิ่นก็อยากให้อยู่เอาไปเอามาเพิ่นกำลังสิรำคาญล่ะไปดูหลายก็ได้
เนาะ
อืมแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเลาใจดีอยู่ดอกหว่า
เลาใจดีอยู่เลาคน
อืม
ยิ้มอย่างเดียว
มีมีมี FC ท่านหนึ่งบอกว่าไอ้ไอ้ทางแอดอย่าพากันอักซื้อเอาเด้อว่าซั่น
บ่อักค่ะ
แม่นอยู่บ่
โอ
บ่อักได้มากก็สิ
้ยอักจั่งใดเนาะ
ได้มากก็สิฟ้าวมานั่งบอกจั่งซี้ล่ะค่ะนี่หนู
คันสิอักมาสิเอามาลง YouTube เนาะ
โอ้ยแม่นแม่นจั่งว่า
อยากให้ได้คือหยังนี่เดะเดี๋ยวนี้
อยากให้
แม่นอยู่
อยากให้ FC ได้
FC ถูก
อืม
ส่ำว่าบอกบุญได้บุญนะเนาะได้บุญบอกไปจั่งซี้
ค่ะ แม่นทาง
เออ อยากให้ FC ได
ทางผู้เจ้าของตัว้เลขก็บอกบอกไว้โลดเด้อบ่ต้องปิดบังอิหยังได้เลขมาอั่นน่ะให้บอกเพิ่นว่า
อา เออ
หนูก็เลยว่าโอ๊ยหนูก็ไปบอกดิบอกฮอด FC พู้นน่ะอะซั้นดอกเออให้อัน
อ้าว
เห็นเขาเจ้าถูกนำก็ดีใจว่าซั้นเดี๋ยวนี้โควิดมันแฮ่งหลายคนก็ตกงานว่าซั้น
งวดแรกงวดงวดงวดนี่ล่ะงวด งวดมันสินั่น เพราะว่าเข้างวดที่ห้าแล้วเดะบัดนี้
งวดที่ห้าเนาะ เนาะ
เข้างวดที่ห้านี่ต้องมาแนมเบิ่งต้องมาพิจารณาเบิ่งเบิ่งดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่า เลขนี่คันเข้าได้ต่อกันฮอดสี่ห้างวดนี่โอ้บ่แม่นธรรมดาเดะ
งวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้าแล้วบ่
อืม
เพราะว่าเพิ่นบนไว้หกงวด
เพราะฉะนั้นก็ จั่งเราเนี่ย ถึงสิซื้อก็สิเริ่มสินั่นแล้วล่ะวันต่อไป เริ่มเริ่มสิบ่กล้ายึกใส่บักอย่างใหญ่แล้ว
แม่น
วันต่อเพราะว่ามันหลายงวดแล้วเดะ
เนาะ
แม่น
เออแต่แต่ว่าผู้เพิ่นมั่นใจญ้อนคิดคือเรานี่ล่ะ
อา
คนมันเลยบ่ได้บ่ส่ำกัน
เออ
เออผู้บ่ถูกก็บ่มีโอ๊ยมันบ่กล้าถูกฮอดห้างวดดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่นบ่ก็เลยบ่ซื้อบัดนี้ออกมาเพิ่นออกอีหลีจั่งซี้นะนี่ล่ะคือ
แม่น
อ่าเพิ่นจองไว้เออเพิ่นจองไว้คือผู้บ่มีโชคมีชัยเพิ่นก็สิจองไว้จั่งซี้นะก็เลยสินั่นเอาสรุปเบิ่งก็ท่าเบิ่งเท่านั้นแหล้วล่ะ
อืม แม่น
เนาะ
ถ้าเบิ่งเพิ่นบ่แล้วเพิ่นได้เตรียมของเตรียมหยังไว้ที่ว่าสิไปบวงสรวงบวงหยัง
โอ้ตอนตอนนี้ก็เริ่มเตรียมแล้วเริ่มเฮ็ดอ่า พวกเกล็ดนาคอิหยังน่ะเห็นเพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นสิเอาไปนั่นบ่แม่นเพิ่นจะไปหว่านหรือเอาไปแจกทางเพิ่นก็บ่จักคือกัน
อืม
ก็ไปนั่งพับช่วยเพิ่นอยู่
อืมอืม
แล้วก็สิได้นี่แหละก็รอถ้าไปซื้อผลไม้ถ้าไปนี่ล่ะบวงสรวง
บัดนี้ทางช่องก็สิเอาไปสมทบบ่วันอาทิตย์
ค่ะค่ะแม่น
ทางช่องก็สิเอาไปสมทบคือกัน เออเอาเงินที่
อืม
FC โอนมานี่ล่ะ
ค่ะ
ก็สิเอาไปสมทบเพิ่นไปนำเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าก็สิบ่ได้ถ่ายทำเพิ่นดอก แต่ว่าก็สิท่าเอาแต่ตัวเลขนำเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นเพราะว่าเราเรา
อ่าก็สิถ่ายทำก็สิถ่ายทำสถานที่อ่า
นิดๆหน่อยๆบ่
อ่านิดๆหน่อยๆสถานที่ที่พิธีเพิ่นกำลังเพิ่นบวงสรวงเพิ่นบวงสรวงจั่งใดจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะอ่าขอถูกจักงวดซะต่อไปอย่าฟ้าวเปิดโตหลายเถาะคันสมมุติว่าเปิดโตแล้วเลขมันมักหลุดน่ะนะ
เนาะ
อืม
อืมมันเลขมันมักหลุดเราได้เลขเราได้โชคดีกว่า ดีกว่าให้คนได้เห็นเพิ่นจั่งซี้นะ
อืมแม่นอยู่ดอก
มันเป็นซั้นเดะแต่เก่ามันเป็นซั้นแต่อ่าก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนตัวดอกหวาผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง
เนาะ
เออจักหน่อยนี่นั่นอีกเด้อบัดเด้อ
ก็นั้น
จักหน่อยค่ำมานี่ก็เออจักหน่อยค่ำมานี่นึ่งข้าวแล้วแล้วก็เอาข้าวใส่ติ๊บไปเฝ้าอีกเด้อ
ไปเฝ้าอีกบ่ เออ
ไปเฝ้าอีก ไปเฝ้าเอาอีก
คือว่าสั่งกล้องไอ้ซ่องทางไกลมาไปเฝ้าตั้งแต่อยู่ไอ้ปากทางน่ะ
เออ
ค่ะเพิ่นย่างไปไสตอนนี้ตัวสิแนมอย่างเดียวล่ะตอนนี้
เอากล้องส่องทางไกลส่องรถบ่โอ้ยอย่าปานนั่นดอก
จอบเด้อย้านพลาด
อืม
ว่าถามแม่เพิ่นอยู่แม่ฝันบ่ว่าซั่นฝันแต่จำบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่า
อืม
อืม
ฝันได้ของคือกันมันเป็นจำบ่ได้แม่นางว่าซั่น
เฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงใส่ผู้ฝันแม่นอย่างเดียวเลย
แม่นแต่แม่
เออ
ผู้ฝันแม่นฝันแม่นอีหลีบ่แม่น
เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เดะ
แม่นแม่น
ธรรมดาเดะ
แม่นอยู่
เออฝันถูกมาสี่งวดติดนี่มันบ่แม่นธรรมดาปานใดเดะฝัน
อืม หนูว่างวดนี้มันสิเข้าอีกอยู่ว่าฝัน
เนาะ
ฝันว่าเพิ่นเอาของไปให้คนเนาะ
เอา เอาตั่วจักหน่อยลูกก็สิตื่นจักนาทีแล้วบุเว้าแล้วก็ได้
อืมเอา
เนาะ
ครับก็เดี๋ยวคันมีความเคลื่อนไหวจั่งใดสิแจ้งแน่นอน
อา
ค่ะ
อาแจ้งแน่นอน อ่า ช่วงนี้ก็ให้เข้าใจว่ายัง
บ่ฝัน
ยังเอ่อ
บ่ได้ตัวเลข
ยังบ่ได้ตัวเลข แต่ว่าเพิ่นฝันแล้ว
อ่า
อืม
อืม
หรือเพิ่นสิได้แล้วก็บ่จักแต่ว่าเพิ่นยังท่าความมั่นใจท่าไปบวงสรวงก่อนค่อยสิค่อยสิบอกจั่งซี้ก็ได้
อ่า ทาทาทาปูมาย่ำสิบ่
เพิ่นย้านอยู่
แม่น
ค่ะ
ค่อยสิบอกจั่งซี้ก็ได้นะนี่เราก็บ่สามารถที่วิเคราะห์บ่สามารถที่
อ่า อืม
อ่า อ่า เน้น
อืม
ชัดให้ได้ว่า เออ มันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อนี่เราเราบ่ทันสามารถบอกได้
ค่ะ
อ่า
ชัดเจน
อ่า
ฉะนั้นก็ท่าเบิ่ง
อ่า
อ่ารอๆเนาะ
เนาะ
ครับ
รอเบิ่ง
อีกบ่นานเกินรอดอกอีก 2-3มื้อหนึ่ง
อา
เออแม่นแป๊บเดียวนึงเนาะ
เออๆเอา
จ้าใกล้แล้ว
อดทนเอาอีกนิดหน่อย
ๆอาทนเอาอีกนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ ได้มาก็สิฟ้าวมาตั้งกล้องบอกพ่อแม่พี่น้อง FC โลด
อื
จ้า
มๆๆๆเอาจั่งซั้นตั่ว
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
นั่นล่ะสิสิได้เตรียมของไปเฝ้าต่อ
เนาะ เอาจั่งซั้นนะครับ FC เด้อ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดที่อยากไอ้ร่วม
ผลไม้รากไม้
อ่าเออผลหมากรากไม้ช่วยบุญเฮ็ดบุญผลหมากรากไม้มื้อไปบวงสรวงก็ยังเฮ็ดได้อยู่ยังทันอยู่
ค่ะก็ก็ก็ยังได้อยู่ เฮ็ดได้อยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นจะไปวัน
ยังทันอยู่
อ่าเดี๋ยวสิถิ้มเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่าง
อาทิตย์ ค่ะ
ครับ
อ่าคันผู้ใดยังอยาก อ่า อยากเฮ็ดอยากสร้าง
ค่ะ
นำเพิ่นอยากนั่นนำเพิ่นก็ได้เออ
ต่อบุญต่อดวงไป
ค่ะ
อืมเอาเอาจั่งซั้นตั่วเนาะ
เอา
ค่ะ
ครับครับครับโอเคครับครับ
อาๆโอเคๆ